ไม่คุยด้วยค่ะ
การอะไรก็บังคับ
สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีครับ
บังคับ
สวัสดีฮะทุกคนสวัสดีครับ
มันเป็นมาร์ชเมลโล่อะ
ไม่ก็ว่าข้างบนน่ะมันเป็นอะไรที่เป็นแบบสีขาวๆอะตอนแรกคิดว่ามันเป็นโลแต่แกเป็นน้ำได้เหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีฮะทุกคน สวัสดีครับ
เอาอะไรอีก
อิ่มอยู่นะ เธออิ่มมาละ
สวัสดีฮะ
โอ้ ตั้งแต่ขนมจีบอะ
สวัสดีครับทุกคน
ยังไม่ได้กินขนมจีบสักคำ
ตอนนี้เราก็อยู่กับ
พี่ว่าขนมจีบอร่อยสุด
ดาราชื่อดังครับ ชื่อว่าปอตอครับ
ต้องกินน้ำจิ้ม
ไม่ต้องไม่ต้อง นี่ไม่กินนะ
เราไม่มีสิทธิ์กินข้าวนะจนกว่า
อ่า
ไปเชียร์เพื่อนครับไปเชียร์น้องบีแต่เชียร์คุณเชียร์ทุกคนเลยเชียร์คุณอบด้วย <laughs> ทำตัวมีพิรุธจัง
เออ แฟนทำอะไรไม่รู้ไหมคุณต่อ
<laughs>
ตอนนี้แม่คุยกับใครนะระวังเสื้อเลยนะ
ปอตอเขาบอกเขาไปแบบเงียบๆแต่ดูเขาแต่งตัวทุกคน
เนี่ย
ไปแบบเงียบ
ก็หอมอยู่เนาะ
เขาแต่งตัวแบบ
เธอระวังนะไม่กิน เสี่ยวอ่ะ
แต่ปอตอไม่ทำมาจริงเขาเป็นรับบทหมวกเขียวทุกคน
นี่หันข้างให้ด้วยนะไม่หัน
วันนี้มากับ
หันหลังให้
ผจกสาวสุดสวย <laughs> อักษรย่อชื่อว่ามิกกี้หนึ่ง
สอนย่ออะไรมาก
และอักษรย่ออีกคนหนึ่งชื่อว่าชีบิวอีกหนึ่ง
สอนย่อแรง
<laughs> เป็นอักษรย่อ
อยากรู้ชื่อเจ็บจัง
<laughs> เขาบอกปตอชุดน่ารักมาก
น่ารักไหม
รู้ได้ไง
รู้ได้ไง
รู้ได้ไงเขาเห็นไง
อุ้ยจะถึงแล้วเย่
เขาบอกว่า อ๋อเห็นเนี่ย
ไส้กรอกแดงอร่อยที่สุด
จริง แต่ปากเราสีแดง น่ารักที่สุด
อุ้ยปากเห็นอะ
<laughs>
ไม่ได้แล้วนะแพ้
เดี๋ยวค่อยเติมทีเดียว
ไม่ได้นะ เขาบอกอยากเห็นชุดพี่ผอมพี่มิกกี้เลย วันนี้เป็นชุดสาวหวาน
เป็นแบบธีม
ในลายดอก
นางเอกเกาหลี
ธีมนางเอกเกาหลีเอยใจตื่นมาแล้วแบบว่า feel แบบ
ต้มหูมุกต้มหูมุก
เออต้มหูมุกอันใหญ่มาก
เอาอีกแล้ว โดนอีกแล้ว
<laughs> เออ ปากพี่แฟรงค์แดงสะใจมาก
โอ้ยแฟงเติมแล้วเมื่อกี้
<laughs> มาเขาบอกปอตอยังเต็มขนาดนี้พี่มิกกี้จะขนาดไหนคะ <laughs> วันนี้เขามาซอฟๆครับเขามาแบบว่าติม
เราขึ้นชื่อนะ
เออทำไมทุก
ขึ้นชื่อเรื่องการซีนศิลปิน
เออกันซีเหรอ
แต่งตัวกันซีศิลปินไง
อ๋อ
เราการซีนศิลปิน
ชุดปอตอไม่เท่าไหร่ชุดพี่มิกกี้ยิ่งกว่าเนี่ยทำไมทุกคนพูดถึงชุดมิกกี้หมดเลยไม่มีใคร
มิก
พูดถึงเราเลย
วันนั้นหน้าเราหน้า MRCA หรือ QDC วะที่เราหน้าเกิด
ใช่ หน้า RCA
ไม่แหละมาแค่นี้แหละทุกคนจับเผาคุยก็คือมาจับ
น่า 100 เมตรแม่ต้องเชื่อว่าใน100เมตร
คุยเสร็จแล้วครับ
เหมือนครั้งที่แล้วได้ปะ100 เมตร
100เมตรเหมือนกัน
วันนี้ส้นสูงกี่นิ้วคะคุณพี่มิกกี้
บูทค่ะ
บูทวันนี้เขาใส่บูทเลย
บูทขึ้นแข้งค่ะ
ผ่ายาววันนี้เขาใส่พับผ่ายาวกระโปรงนี่ผ่าข้อศอกยาว
จริงนี่กระโปรงนี่พาเห็นปะ
เหมือนพูดเล่นอะ
ยาวเลย เหมือนผู้เล่น
แต่ว่าพูดจริง
นี่แล้วเล็บก็ทำสีเซลล์ใหม
โอ้ยแม่วันนี้
่
ไปแล้วทุกคน
เร็ว
บ๊ายบายฮะ
ก็ดูเวลา
See ya.
ปกติจะเท่าไหร่
อ๋อถึงแล้ว
นี่ไง